มาจากมาดูส่วนแรก ส่วนแรกให้เปลี่ยนคำกริยาให้ตรงกับประธานที่เขาให้มานะคะ นี่ประธานมี he I you we จำได้ไหมคะ ถ้าเป็นแก๊ง I you we they ถ้าเป็นแก๊ง I you we they คำกริยาไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ หรือถ้ามีมากกว่า สอง คนเป็นต้นไป มีมากกว่า สอง คนเป็นต้นไป คำกริยาพวกนี้จะอยู่ที่เดิม ไม่ต้องไปเติม s อะไรเขา เช่นคำว่า walk คำว่า run ก็ยังเป็นปกติ หรือคำว่า see แต่ถ้าเป็นแก๊งนี้ แก๊ง he she it หรือแม้กระทั่งเป็นชื่อคน แก๊งนี้ถ้ามาคนเดียวคำกริยาจะต้องมี s หรือหรือ es นะคะ เช่น run walk ก็จะกลายเป็น walks do ก็จะกลายเป็น does นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อแรก ข้อแรกเขาให้ประธานเป็น he มานะคะ he see ฉะนั้นจะต้องมี s แน่นอน เพราะประธานอยู่แก๊งนี้ แก๊ง he นะคะ แล้วถ้าเป็น I ล่ะ I you we they กริยาไม่เปลี่ยนแปลง กลายเป็น I walk ธรรมดา แล้วถ้าคำนั้นลงท้ายด้วยตัว O เหมือนข้อที่ แปด คำนั้นลงท้ายด้วยตัว O แล้วประธานเป็น he she it ฉะนั้นก็จะกลายเป็น he does นะลงท้ายด้วยตัว O จะต้องเติม es นะคะ ส่วนข้อที่ เจ็ด ห้ามสับสน ข้อที่ เจ็ด เขาให้คำว่า be มา หมายถึงข้อนี้เป็น verb to be verb to be ให้ท่องในกริยาสามช่อง verb to be มีอะไรบ้าง ก็จะมี am is are was were been ใดๆ แต่ถ้าอยู่ในรูปปัจจุบัน present sim ก็จะเป็น am is are นะคะ verb to be am is are ทีนี้เขาให้ประธานของประโยคเป็น you มานะคะ ประธานของประโยคเป็น you มา ฉะนั้นก็จะคู่กันกับ you you am ได้ไหม you is ได้ไหม ก็ไม่ได้ ก็จะกลายเป็น you are นี่แบบนี้นะคะอ่ะข้ออื่นๆให้ลองทำเองลองดูนะคะว่าจะจำได้ไหม ปึ๊บ ทีนี้เดี๋ยวจะอธิบายในแต่ละหน้าถัดไปเรื่อยๆ อ่า อันนี้มีข้างล่างหรือเปล่า อันนี้มีข้างล่างด้วย อ่ะ ข้างล่าง activity ที่สอง เขาให้มาบอกว่า choose correct answer ก็คือให้เลือกคำตอบระหว่าง A กับ B ให้มันตรงกันกับประโยคที่มันดูถูกต้องที่สุดนะคะ นั่นก็คือ อ่ะดูข้อแรก Lucas dot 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 his bedroom อ่าทำอะไรสักอย่าง ห้องนอน after school อ่า tidy ตัวนี้นะคะคำว่า tidy สองคำนี้แปลว่าการจัดระเบียบนะคะ จัดแจง จัดให้สวยงามนั่นแหละ จัดให้เป็นระเบียบนะคะ ก็จะเหมือนกับการเก็บที่หลับที่นอนของพวกเรา ลูคัสเนี่ยเป็นชายหนุ่ม เทียบได้กับเป็น he ในประโยคใช่ไหมคะ ชื่อเขาคนเดียว ฉะนั้นคำกริยานั้นก็จะต้องเติม s ใช่ไหม จากปกติแล้ว tidy ธรรมดา เขาก็เลยตัด y ออกแล้วเปลี่ยนเป็น ies นะคะ ฉะนั้นข้อแรกก็เลือกข้อ B ให้ดูเรื่องราวให้เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วก็ให้เลือกระหว่าง A B C D ข้อไหนใกล้เคียงที่สุด อ่า บางอันเขาก็เอามาเป็นต้นประโยคก็มี เช่นข้อสาม dot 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 Helena your big sister อ่า ก็จะเป็นคำถามว่า Helena เนี่ยได้เป็นพี่สาวคนโตของเธอหรือเปล่านะคะ ทีนี้ Helena เป็นผู้หญิงคนเดียว เทียบได้กับเป็น she นะคะ สิ่งที่มันคู่ควรกับประธานเอกพจน์บุรุษที่สามก็ต้องเป็น is นั่นเอง ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวข้อที่เหลือจะให้ทำเองนะคะ ต่อมา หมดหรือยังเอ่ย อ่า มาดูหน้าที่สอง หน้าที่สองเขาบอกให้ทำการ rewrite นะคะ rewrite ก็คือให้เขียนเรียงประโยคใหม่ให้มันอยู่ในรูปของ negative form negative ก็คือเป็นเชิงปฏิเสธนะคะ ในเชิงปฏิเสธก็คือ อันนี้ชื่อคนนะคะ ข้อหนึ่ง Annabelle likes eating ice cream อ่า likes ตัวนี้แปลว่าชอบ eating ก็คือกินเนาะ ชอบกินไอศครีม เราก็ยกมาเลย Annabelle Annabelle ทีนี้เวลาที่เราจะปฏิเสธนะคะ ในรูป present sim มีอยู่สองอัน นั่นก็คือ ถ้าบอกว่าไม่ชอบไม่ทำไม่อะไรสักอย่างของแก๊ง I U V they ก็จะเป็น don't แต่ถ้าเป็นแก๊ง he she it ก็จะกลายเป็น doesn't ใช่ไหมคะปึ๊บ มันก็คือ does และ not นั่นเอง does not หรือ doesn't อันเดียวกัน ทีนี้เราจะบอกว่า Annabelle เนี่ยไม่ได้ชอบกินไอศครีม ก็จะกลายเป็น Annabelle does doesn't like คำว่า like แต่ก่อนเคยมี s ทีนี้ s โยกไปอยู่ที่ doesn't แล้วนะคะ Doesn't like คำว่า like ในรูปปฏิเสธก็จะไม่มี s ไปโดยปริยาย doesn't like eating ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ชอบการกินไอศครีม จึ๊บ เนี่ย ใส่จุด full stop เหมือนเดิมนะคะ ต่อมา Johan and Ruben play football every day โอ้อันนี้ข้อนี้ง่าย เราก็จะเปลี่ยน ซึ่ง Johan กับ Ruben รวมกันเป็นสองคนนะคะ ถ้ามันมีสองคนเทียบได้กับ they เนี่ย การที่เป็น I U V they แน่นอนเราต้องใช้ don't แต่ถ้าเป็น he she it เราค่อยใช้ does not นะคะข้อสอง ฉะนั้นข้อสองก็ต้องใช้ they don't หรือจะบอกเป็นชื่อก็ได้จึ๊บ ต่อไปเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะคะ อย่าลืม ข้อสี่เขาให้ goes ที่มี s มา เวลานักเรียนจะโยกมันกลับไปเป็นปฏิเสธ ก็ต้องเอา es ตัวนี้ออกไปนะคะ มันก็จะไปอยู่ใน does not อยู่แล้วปึ๊บ ต่อมาสองข้อนี้เขาบอกว่า rewrite the sentence as question ฉะนั้นให้เปลี่ยนให้เป็นรูปคำถามนั่นเอง question แปลว่าคำถามปึ๊บ The cat sleep for ten hours every night เขาบอกเล่ามาว่าเจ้าแมวนั้นนอนเนี่ยสิบชั่วโมง เราก็อาจจะถามไปเลย The cat ตัวนี้เขาให้มาเป็น s นะคะ มีแมวหลายตัว ฉะนั้นเราก็จะใช้ does ไม่ได้ ก็จะกลายเป็น do the cat แล้วก็ยาวมาเลยค่ะ sleep for ten hours every night เจ้าแมวได้นอน สิบ ชั่วโมงต่อคืนจริง ๆ ใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ คนตอบก็จะเป็นมี no กับมี yes yes they do no they don't นะคะจามิเลียเนี่ยจามิล่าเนี่ยเขาให้ runs ตัวนี้มา แสดงว่าคำถามก็ต้องเป็นคำถามที่เหมาะกับ he she it นะคะ โอเค จบไปสองหน้า ต่อมาไปดูหน้าสามอ่าหน้าสาม สี่ ห้านี่ข้อสาม สี่ ห้านี่ยังเป็นของแก๊งคำถามอยู่นะคะ ต่อมา เขาบอกว่าให้ทำการ correct the mistake อ่าให้แก้ให้เป็นประโยคที่ถูกต้องอ้าวเราก็อันดับแรกต้องหาก่อนว่าในประโยคอะไรผิด อันนี้เขาให้มา does your does you like to play the guitar อ่าเวลาเราจะใช้นะคะท่องให้ขึ้นใจเนาะ do ใช้กับเรานะคะอืม does ใช้กับเพื่อน <laughs> เพื่อนก็คือมีใครบ้าง มี he มี she ใช่ไหม แล้วก็แก๊ง I U V D อยู่กับแก๊งเราอยู่แล้ว ฉะนั้นข้อนี้นะคะเขาให้ does มาต้องผิดแน่นอนนี่ให้ลูกขีดเส้นใต้ข้อตรงคำไหนที่มันผิดด้วยนะคะในแต่ละข้อจะได้รู้ does you like ก็เปลี่ยนจาก does ลงมาเขียนใหม่ข้างล่างเป็น do you like to play the guitar ยังเป็นประโยคคำถามเหมือนเดิม เสร็จแล้วแค่นี้นะคะ อันนี้มีกี่ข้อนะ ห้าข้อ อืม โอเค Tom go to school นะนักเรียนรู้แล้วแน่นอน ถ้าเป็นแก๊ง he she it ชีวิตขาด s ไม่ได้ หายไปเติมมันเข้ามานะคะ go คำนั้นลงท้ายด้วยตัว o ฉะนั้นคำกริยาจะต้องมี es ข้อ สาม my house are very old อ่าเราจะแก้ให้ถูกอย่างไร ข้อ สี่ Emma study คำกริยาลงท้ายด้วย y จะต้องทำอย่างไร ข้อ ห้า Thomas and Marius goes to the library อ่ะถ้ามีคนสองคนคำกริยานั้นจะยังต้องเติม es อยู่ไหมนะคะ ทีนี้ให้ลูกแก้ให้ถูกต้องนะคะ มีอีกไหมคะข้างบน จืดจืดจืดน่าจะหมดแล้ว โอเค